สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอัปเดตต้นข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ ทุกคนตามมาค่ะ หน่อใหญ่แฮงเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้เด้อ แต่ว่ายังบ่ทันพอขายนะคะ เราจะพามาชมหน่อแม่มันนะคะ อันนี้เราปล่อยไว้บ่ได้สับเนาะ ทุกคนดูนะคะ ไปซูมมานี่ เบิ่งหน่อนะคะ หน่อใหญ่แฮงทุกคน อันนี้สามารถสับได้เลยเด้นี่ แต่ก็มันยังบ่ทันพอขายนะคะทุกคน เพราะว่าคนสั่งเยอะสินะ สินค้าเรามีไม่พอให้ลูกค้านะคะ มาดูอีกต้นหนึ่ง มาเบิ่งความใหญ่ของต้นข่านะคะ อันนี้แขนนะคะ เกือบส่ำแขนเลยหน่อข่า เห็นบ่ อันนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน แขนนี่ใหญ่มากค่ะ ตามมาดูอีกค่ะทุกคนค่ะ สูงแล้วนะ อันนี้หนูสูง 173 นะคะ ต้นข่าก็จะประมาณ 2 เมตรกว่าแล้วนะคะทุกคน มันก็กำลังเริ่มงาม เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็จะตกดีแน่นะคะ นี่ตามมาอีกค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็ปล่อยไว้ให้เขาเป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ก็ออกดอกแล้ว นี่จะหักไปกิน นี่ดอกข่า สามารถกินได้นะคะ สูงแฮงมื้อเนี่ย เนี่ยเราก็ไปกินกับแจ่ว กินกับหยังก็ได้นะคะทุกคน ไป บ๊ายบาย